สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงกระตุ้นเยาวชนคาทอลิกให้สร้างโลกที่ยึดติดอยู่กับความเป็นกษัตริย์ของพระคริสต์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์สุดท้ายของปีพิธีกรรมสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ในเทศกาลธรรมดา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเป็นประธานในมิสซาสมโภชพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ณ พระมหาวิหารนักบุญเปโตรวันนี้โอกาสวันเยาวชนโลกครั้งที่ สามสิบเก้า ของพระศาสนจักร พระองค์ทรงเรียกร้องเยาวชนคาทอลิกให้ปฏิเสธคำชื่นชมแบบผิวเผิน แต่ให้ยอมรับซึ่งการเป็นประจักษ์พยานคริสตชนที่แท้จริง โดยท้ายมิสซาจะมีกิจกรรมของวันเยาวชนโลกประจำปีตามธรรมเนียมปฏิบัติคือการส่งต่อเครื่องหมายของผู้จาริก อันเป็นเครื่องหมายถึงการเดินทางแห่งความเชื่ออย่างต่อเนื่อง ได้แก่ไม้กางเขนวันเยาวชนโลก และพระรูปแม่พระผู้พิทักษ์ชาวโรม จากเยาวชนโปรตุเกสไปให้กับเยาวชนเกาหลี ที่จะเป็น เจ้าภาพจัดงานวัน
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.
เยาวชนโลกที่ กรุงโซลในปี สองพันยี่สิบเจ็ด
La pace sia con voi.
ในหัวข้อที่นำมาจากข้อความในพระวรสารของนักบุญยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบเจ็ด
Fratelli e sorelle,
ท่านทั้งหลายก็เป็นพยานให้เราด้วย
Cristo Re dell'universo
เพราะท่านอยู่กับเรามา
si rinnova la speranza del mondo
ตั้งแต่แรกแล้ว
e si apre nella storia la via nuova della salvezza.
ซึ่งเครื่องหมายของ ผู้จาริกวันเยาวชนโลกนี้ได้ทำการส่งมอบให้กับเยาวชนเป็นครั้ง
Apriamo il cuore al rendimento di grazie
แรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ สี่
e senza lasciarsi opprimere
โดยนักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปา
dalla stanchezza, camminiamo con gioia alla luce del Vangelo verso il regno che viene.
ในบทเทศขณะปีพิธีกรรมของพระศาสนจักรใกล้สิ้นสุดลง สมเด็จพระสันตะปาปาทรงนำสัตบุรุษพิจารณาความชื่นชมยินดีและความรักของคริสตชน ที่จะยังคงอยู่แม้ในท่ามกลางความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกก็ตาม พระองค์ตรัสว่า เพียงด้วยความรักเท่านั้นที่เราสามารถจะดำรงชีวิต เจริญเติบโตและรุ่งเรืองขึ้นในศักดิ์ศรีอันสมบูรณ์ของเราได้ ความรักที่แท้จริงนั้นไม่สามารถจะซื้อขายได้ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราได้มาแบบฟรีๆ
Dio Onnipotente abbia misericordia di noi,
มันคือของประทานที่เป็นของเราเอง
perdoni i nostri peccati e ci conduca alla vita eterna.
จากนั้นพระองค์ทรงเน้นถึงสิ่งที่ทรงเรียกมันว่าดวงประทีปเล็กๆที่ให้ความเข้มแข็งแก่การเป็นประจักษ์พยานของคริสตชน พระองค์ตรัสว่า
Alla fine dell'anno liturgico,
ดวงประทีปเล็กๆเหล่านี้ได้แก่ ความรักที่
la Chiesa celebra la solennità
ซื่อสัตย์ของคู่ชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งที่สวยงาม
di nostro Signore Gesù Cristo Re,
ความ ชื่นชมยินดีอันไร้เดียงสาของเด็กๆซึ่งก็เป็นความชื่นชมยินดีที่สวยงามเช่นกัน
Re dell'universo. Ci invita a guardare a Lui, guardare il Signore,
ตลอดจนความกระตือรือร้นของคนหนุ่ม
origine e compimento di ogni cosa,
สาว ดังนั้น เยาวชนคนหนุ่มสาวทุก
il cui regno non sarà mai distrutto.
คนจงกระตือรือร้นและดูแลใส่ใจ บรรดาผู้สูง
Il Vangelo odierno ci presenta Gesù nei panni dell'imputato
อายุด้วย เยาวชนที่รักทั้ง หลายโปรดจงระวัง
e, come si dice, alla sbarra in tribunale.
อย่าได้หลงระเริงไปกับภาพมายาแต่ขอพวกลูกจงหนักแน่นเพราะความจริงเป็นสิ่ง
Ma interrogarlo c'è Pilato, il rappresentante dell'impero romano, nel quale possiamo vedere raffigurati tutti i poteri che nella storica festa si è truccata totalmente.
ที่จับต้องได้ และตามที่พระ คริสต์ทรงสอนเราไว้ ว่า สิ่งที่ยังคงอยู่จะแตกต่างออกไป เพราะมันคือผลงานแห่งความรัก
Io pensai,
และนี่ก็คือสิ่งที่ยังคงอยู่และเป็น
dopo il trucco,
สิ่งที่ทำให้ชีวิตสวยสดงดงาม
cosa resta? Non truccatevi l'anima, non truccatevi il cuore. Siate come siete, sinceri, trasparenti.
ต่อมาพระองค์ทรงตักเตือนถึงการรับมือกับแรงกดดันอันแพร่หลายจากโซเชียลมีเดียและการยกย่องจากสังคม พระองค์ตรัสว่า ขอพวกเราอย่าได้เป็นดาวเด่นบนโซเชียลมีเดียหรือในเวทีอื่นๆเพียงแค่ประเดี๋ยวประดาว เพราะพวกลูกได้รับการเรียกร้องให้เปล่งประกายอยู่บนฟากฟ้าที่กว้างไกลไปกว่านั้น และในข้อความอันทรงพลังเรื่องของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ พระองค์ทรงตั้งคำถามแบบเจาะลึกเกี่ยวกับการแสดงความรับผิดชอบต่อพระเจ้าว่า บรรดาผู้ที่ข่มเหงผู้คนรวมไปถึงผู้ที่ก่อให้เกิดสงครามด้วย พวกเขาจะตีสีหน้าอย่างไรต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ว่าเพราะเหตุใดพวกเจ้าจึงก่อสงคราม และเพราะเหตุใดพวกเจ้าจึงเข่นฆ่าผู้คน พวกเขาจะรับมือกับคำถามเหล่านี้อย่างไร
Levantemos os braços, a pressa no ar. Jesus vive, não nos deixa sós, jamais deixaremos de amar.
จากนั้นท่ามกลางความท้าทายทั่วโลกเช่นนี้ พระองค์ทรงเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญของเยาวชนในการเป็นประจักษ์พยานถึงสารแห่งสันติและความหวังของพระคริสต์ พระองค์ตรัสว่า ไม้กางเขนวันเยาวชนโลก ซึ่งเป็นกางเขนไม้แบบพื้นๆที่นักบุญยอห์นปอลที่สองพระสันตะปาปาส่งมอบให้กับเยาวชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความรักของพระคริสต์ที่ทรงมีต่อมวลมนุษยชาตินั้น ได้ออกเดินทางไปทั่วโลกนับแต่นั้นมา จนกลายเป็นเครื่องหมายอันทรงพลังของความเชื่อและการคืนดีกัน แล้วจึงตรัสกับผู้แทนเยาวชนเกาหลีที่รับมอบไม้กางเขนแห่งประวัติศาสตร์ว่า พวกลูกเยาวชนเกาหลี พวกลูกจะได้รับกางเขนของพระเจ้า เป็นกางเขนแห่งชีวิต และเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ แต่พวกลูกจะไม่ได้รับมันเพียงลำพัง พวกลูกจะได้รับกางเขนนี้พร้อมกับพระมารดาของเรา พระนางมารีคือผู้ที่อยู่เคียงข้างเราตลอดการเดินทางไปหาพระเยซูเจ้า พระแม่คือผู้ที่อยู่เคียงข้างกางเขนของเราเพื่อช่วยเราในยามยากลำบาก เพราะพระแม่คือมารดาของเรา พระแม่คือแม่ของเรา ดังนั้นขอพวกเราจงระลึกถึงพระแม่เสมอไป
De cantar, mi Señor, cuenta conmigo.
ที่สุดพระองค์ทรงเน้นย้ำถึงการสถาปนานักบุญบุญยราศีปีแอร์จอร์โจฟรัสติ ที่เป็นแบบอย่างความเชื่อและความเมตตาของเยาวชน ผู้ซึ่งการอุทิศตนต่อพระเจ้าโดยไม่รู้เหน็ดเหนื่อยและการรับใช้ผู้ยากไร้ของท่าน ยังคงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาหลายชั่วอายุ โดยการสถาปนาจะจัดขึ้นในปีศักดิ์สิทธิ์เพื่อเยาวชนในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งท่านจะเป็นแบบอย่างอันทรงพลังให้กับบรรดาเยาวชนคาทอลิก ในการดำเนินชีวิตตามความรักของพระคริสต์ผ่านการแสดงออกของพวกเขา
Todos vão ouvir a nossa voz, levantemos os braços, a pressa no ar. Jesus vive, não nos deixa sós, não mais deixaremos de amar.